สวัสดีครับ เป็นวันที่ 2 แล้วนะครับที่เราเจอกันนะครับ วันนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมครับ มีด้วยกันทั้งหมด 5 ท่านะครับทำท่าละ 30 นาที พัก 30 วินาทีเท่านั้นเองนะครับ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เรามา warm up กันก่อนเลยนะครับ โดยที่วันนี้เนี่ยเราจะโปรแกรมของเราจะเน้นในเรื่องของการ cardio หรือว่า burn นั่นเองครับ มันก็จะค่อนข้างรู้สึกเหนื่อยนิดนึงครับ โอเค เดี๋ยวเรามา warm ท่าแรกง่ายๆครับ มือครับข้างหนึ่งขึ้นข้างหนึ่งลง สลับข้างนี้ครับ ดีครับเหยียดแขนสลับข้างครับ warm หัวไหล่นะครับแล้วก็ทำให้หัวใจเราเต้นเร็วขึ้นนะครับ เตรียมพร้อมสำหรับการออกกำลังกายดีฮึบ เยี่ยมมากๆไปเรื่อยๆอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค ต่อมานะครับก็จะเป็นการ warm เหมือนเดิมนะครับช่วงลำตัวครับช่วงบนครับ ประสานเข้ามาแล้วก็กางออกนะครับเข้าออกตอนเข้าห่อไหล่ตอนออกยืดอกห่อไหล่ยืดอกห่อไหล่ยืดอกสลับกันครับดีมากๆไปเรื่อยๆสัก10 ครั้งครับสบายๆ โอเคครับนะต่อมายืดช่วงลำตัวนะครับหมุนตัวนะครับเอามือประสานไว้ตรงนี้นะครับเราจะบิดตัวปึ๊บ บิดตัวมายืดลำตัว วอร์มลำตัวครับดีครับ บิดข้อเท้าตามมาด้วยนะครับบิดทั้งตัวเลยบิดตัวบิดข้อเท้านะครับ โอเคมาพร้อมแล้วนะครับเตรียมตัว ท่าแรกนะครับจะเป็นท่า High Knee นะครับคือเราจะยกเข่าสูงนะครับท่านี้ก็คือถ้าใครสามารถ วิ่งยกเข่าสูงนี้ได้ก็ดีนะครับแต่ถ้าใครกระโดดไม่ได้ก็เป็นเข่าสูงแบบนี้นะครับพร้อม เตรียมตัว 3 2 1 ไปครับ ไปเรื่อยครับ30 วินาที High knee มา High knee มา ฮึบฮึบฮึบอีก20 วินาทีโอ้โหท่าแรกก็กระตุ้นไปเลยนะครับ ท่าแรกก็ burn ก็ไปเลย ดีมาก เยี่ยมมาก10 วินาที5 4 3 2 1โอเค พัก30 วินาทีครับท่าที่2เป็น Mountain Climber นะครับทำแบบนี้นะครับ มือประสานไว้แล้วเราก็จะงอเข่าเข้ามา ใครวิ่งได้ก็วิ่งนะครับโอเค เตรียมตัวครับหายใจเข้าออกลึกๆ10 วินาทีครับ เตรียมตัวนะครับ5 วินาทีเราจะเริ่ม set up รอเลยนะครับ ดีมาก3 2 1ไป วิ่งมาเลยครับ เกร็งลำตัวไว้ด้วย ดีมาก สลับมา ฮึบ ฮึบ เยี่ยม ไปเรื่อยๆดีครับ สู้ไว้ก่อน อย่าเพิ่งหมด อีกประมาณ10 วินาที 5 4 3 2 1โอเค สองท่าเป็นไงบ้างครับ เหนื่อยเลยท่าต่อไปนะครับเป็นซิลแจ็คครับก็คือเราจะไขว้อย่างนี้ เท่านั้นเองนะครับ พักก่อนนะครับ อีก15วินาทีย่ำเท้ารอครับย่ำเท้ารอ หายใจเข้าลึกๆท่าที่3แล้ว ดีมากๆยังอยู่ยังทำกันอยู่เนาะ3 2 1ไปครับ ฮึบ ไขว้กับขาแล้วก็แขนนะครับซิลแจ็คนะครับไขว้หมดเลย ฮึบ อีก15วินาที ไป ไป เยี่ยมมากๆ ใกล้แล้ว5 4 3 2 1โอเค เอาเรื่องครับมาท่าต่อไปเป็น plank jack นะครับ plank jack ก็คืออยู่งี้นะครับอยู่ในท่า plank แล้วก็ แจ็คเข้าออกแค่นี้เอง โอเค อีก15วินาทีครับ พักไว้ก่อนนะครับ เตรียมตัว ใกล้แล้ว5 4 3 2 1ไป แถบขาเดียวแถบขาเดียว เก่งตัวไว้ เก่งตัวไว้เยี่ยมมากๆ เยี่ยมครับ อีก15วินาที10วินาทีสุดท้ายแล้วอึ๊บ3 2 1โอเค ท่าสุดท้ายครับโอ้เริ่มเมื่อยเหมือนกันนะครับท่าสุดท้ายเป็น skater jump นะครับก็คือเราจะก้าวย่อ สับข้างอย่างนี้ แตะที่ข้างอย่างนี้ ย่อมาเรื่อยแค่นี้เองครับ โอเคย้ำเท้ารอนะครับ อีก10วินาที ท่าสุดท้ายแล้วมาสู้ไปด้วยกัน นะครับ3 2 1ไปครับ แตะมาโดนมาไขว้ขาด้านหลังฮึบไขว้ขาด้านหลังก้มแตะ ดีครับ ไปเรื่อยๆฮึบ ฮึบ ฮึบ แตะมาสวยอีก15วินาที เยี่ยมมากๆนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว ฮึบ3 2 1โอเค จบวันที่2ไปแล้วครับเยี่ยมมากๆเลยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปลุยต่อกันไปพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมยืดเหยียดกันด้วยนะครับผม